สำหรับเรื่องที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับก็คือ โครงการที่จะเปิดใหม่นะในปีนี้ที่ผมมองว่าดูมีความน่าสนใจนะครับมีโครงการอะไรบ้างนะครับมีโครงการอะไรบ้างนะครับผมไม่ได้จำกัดตอนแรกคิดว่าจะทำแบบ 4-5 โครงการดีไหม หรือ 3 โครงการที่ดีที่สุดเดี๋ยวก็หาว่าแบบเอ้ย พี่โว bias กับ developer เจ้านั้นพี่โว bias กับ developer เจ้านี้หรือเปล่านู่นนี่นั่นผมเอาแบบที่ผมคิดว่าปีเนี้ยนะครับแล้วกระจายในทำเลหลายๆทำเลกระจายใน segment หลายๆ segment เนี่ยเอามาให้คุณดูเลยนะครับว่าถ้าปีนี้โครงการเหล่านี้เปิดตัวผมว่าใครที่สนใจโครงการเหล่านี้อยู่อ่ะผมว่า action ได้เข้าไปดูได้นะครับ ทุกโครงการนะครับไม่ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้รีวิวนะผมเลือกมาจากความน่าสนใจของมัน pure ๆจริงๆนะครับสำหรับโครงการนะครับที่เปิดในปีนี้นะครับ 2023 นะครับโครงการที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับมีโครงการอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมว่าตัว The State Made อ่ะ ของตัวReal Asset นะครับเป็นการต่อยอดตัวรัชดาห้วยขวางเนี่ยทำเลรัชดาห้วยขวางเนี่ยมันมีตัว The State ตัวแรกไปอยู่แล้วนะครับ The State Mindscape ถูกไหมตัวนี้เป็นการต่อยอดของเฟส 2 มานะครับซึ่งผมรู้สึกว่าน้องๆหลายๆคนมีการส่ง floor plan มาให้ผมดูแล้วบ้างเหมือนกันนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยเขาพยายามออกแบบ floor plan ได้น่าสนใจพอสมควรเลยนะแล้วก็มีการบิดจากตัวตึกแรกมาเยอะพอสมควรบนพื้นฐานว่ามันมี layout ที่ดีอยู่หลายๆ layout และราคายังไม่สูงมากนักนะครับสำหรับตัว The State Made นะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมว่าทำเลตัวเนี้ยถ้าใครจะมองหาโครงการที่อยู่ในทำเลใจกลางเมืองแล้วไม่ไกลจากรถไฟฟ้ามากนักตัว The State ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะคือผมประทับใจจากตัวแรกอยู่แล้วนะครับตัวแรกอยู่แล้วในความเป็น Simplex ในการออกแบบอะไรหลายๆอย่างและผมรู้สึกว่าการต่อยอดมาในบนพื้นฐานราคาที่ยังไม่สูงณวันนี้นะราคายังไม่สูงถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับถ้าใครที่มองหาโครงการในทำเลตรงนี้ใครรับทำเลแบบนี้ได้รับทำเลในซอยย่อยเข้ามาอย่างนี้ได้นะครับแล้วสู้ในระดับราคานี้ผมว่าราคาที่เขาขายอยู่ตอนนี้ราคาที่เขาขายอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ราคาจริงที่เขาอยากจะขาย ฟังดีๆนะไม่ใช่ราคาจริงที่เขาอยากจะขายแปลว่าใครที่สนใจแล้วเดินเข้าไปเจอราคาไหนตอนนี้ผมเชื่อว่าเป็นราคาที่เขาหย่อนมาสำหรับพวกearly bird เนาะรอบแรกๆนะครับสำหรับการตัดสินใจในการเป็นเจ้าของสำหรับตัวเฟส2นี้นะครับซึ่งเฟส2เนี่ยกลิ่นอายมันก็จะคล้ายๆเฟส1แหละนะครับกลิ่นอายก็จะคล้ายๆเฟส1นะครับจำนวนยูนิตนะครับถือว่าไม่เยอะนะถ้าเทียบกับหลายๆตึกตรงทำเลตรงนั้นนะครับอย่างตัวนี้จะมีอยู่แค่450กว่ายูนิตนะครับแล้วก็ที่จอดรถก็ถือว่าโอเคนะ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่รวมซ้อนคันก็ตกประมาณสักเกือบ 50% นะครับกับราคาประมาณสักแสนต้นๆนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะก็สำหรับตัวแรกเนาะสำหรับตัว The State Made นะครับตัวเฟส 2จากต่อยอดมาจากของทาง Real Asset นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจนะเนี่ยผมไม่ได้ได้งานนะแต่ผมว่ามันน่าสนใจจริงๆผมก็มาแชร์ให้ฟังนะครับส่วนตัวที่2นะครับ ตัวที่2นะครับก็คือตัวลมนะครับเพราะว่าจะไม่สนใจได้ไงเพราะทุกคนก็ถามผมมาตลอดถูกปะแล้วผมก็รู้สึกว่าความน่าสนใจของโครงการนี้หลายๆคนอาจจะเรื่องของทำเลถูกไหมหลายๆคนอาจจะเรื่องของทำเลแต่โดยส่วนตัวแล้วผมว่าทำเลก็มีส่วนทำให้น่าสนใจนะครับแต่ว่าไอ้ที่มันบรรทัดสุดท้ายเนี่ยแล้วมันทำให้ดูตัวลมเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้นก็คือว่าราคาเมื่อเทียบกับ segment นะครับราคาถ้าเขาบอกว่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 250,000 นะครับ 250,000 ต่อตารางเมตรที่จอดรถเป็น auto 110% นะครับถือว่ากับทำเล segment value หลายๆอย่างผมว่าน่าสนใจเลยนะครับน่าสนใจเลยแล้วก็น้องๆแฟนเพจหลายๆคนก็ให้ความสนใจอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ได้รับเหมือนรับกระแสตอบรับที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ยังมองว่าเป็นนักลงทุนเข้าไปซื้ออยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะห้อง two bed ห้องที่เป็น core หลักโหมดหลักของตัว Product นะยังไม่ได้ถูกบริโภคออกไปเยอะมากนักนะครับแปลว่าเขาต้องถ้าทาง developer ทำตลาดในการเรียก demand ดีๆจริงๆอ่ะแล้วบริโภคตัว two bed ได้ดีเนี่ยผมว่าโครงการนี้เมื่อเสร็จออกมาน่าจะได้รับการตอบรับโดยรวมที่ดีนะครับเพราะ segment มันถูกต้องอยู่แล้วราคามันเอื้อต่อการตอบโจทย์ในระดับ segment ตอบโจทย์ในเชิงของทำเลอยู่แล้วนะครับสำหรับลมนะครับลมคอนแวนนะครับตัวของพราว พราวเรียลเอสเตทนะครับก็จุดเด่นผมว่ามันคือเรื่อง segment แหละกับระดับราคาที่ถือว่า ลงตัวพอดีนะครับลงตัวพอดีนะครับส่วนตัวที่3นะครับตัวที่3โครงการของ Origin นะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะยึดติดตรงทำเลนี้นะเพราะว่าผมว่าถ้าเราแกะความเป็นแบรนด์ของ Origin ได้เนี่ยตัว Origin ตัวที่ผมเลือกมาคือ Origin Press นะครับผมมีความรู้สึกว่าโดยส่วนตัวแล้วผมชอบ Mood and Tone แล้วก็การเล่าเรื่องของพื้นที่ Facility ที่มันไม่ต้องวัยรุ่นมากอะ่ะแล้วมันตอบโจทย์ในทำเลที่มันเป็นทำเลที่ จริงๆถ้าใครแกะนะแกะในเชิงของการพัฒนาของตัว Origin Place อ่ะจะเห็นเลยว่าทำเลหลายๆทำเลอ่ะเป็นทำเลที่มีศักยภาพของในเชิงของ Real Demand ฟังดีๆนะทำเลที่มีศักยภาพในเชิงของ Real Demand นะครับเขาไปแปะลงตรงนั้นแล้วมันมีส่วนของต่อขยายรถไฟฟ้าเข้ามาลิงก์นะครับทำให้มันเป็นทำเลที่มีศักยภาพบนพื้นฐานของมีความต้องการการอยู่อาศัยและมีการเชื่อมต่อของการเดินทางที่ดีนะครับเอาส่วนกลางเข้าไปใส่ซึ่งส่วนกลางไม่ต้องเด็กอ่ะส่วนกลางเขาดูมีความเรียบง่ายแล้วก็มันมีความ simple บางอย่างที่ผมชอบแล้วกันนะครับผมก็รู้สึกว่าถ้าถามผมเนี่ย ถ้าฝั่งของ Origin ผมรู้สึกว่า Origin Place เนี่ยเป็นโครงการที่ถ้าอยู่ในทำเลที่ถูกต้อง demand ตอบรับชอบ Product ปุ๊บจบเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาตัวโหมดหลักที่เป็นตัว Duo Space เข้ามาเพิ่มมิติของการอยู่อาศัยแปลว่าจะไปเรียกกระแสนักลงทุนก็ไม่ไหวหรอกสำหรับ Duo Space ถูกไหมก็ต้องเรียก Real Demand เป็นหลักนะครับก็ถือว่า Origin Place ดูเข้าจริตผมอะนะครับผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นอายมันเหมือนสมัยผมทำ The Room เมื่อก่อน feeling มันเป็นแบบนั้นน่ะไม่ย้วยเกินไปจนต้องเฟ้อราคาไม่เด็กเกินไปจนรู้สึกว่า มันซิ่งเกินไปหรือเปล่ามันวัยรุ่นเกินไปหรือเปล่าผมว่ามันเป็นความลงตัวที่ตอบโจทย์ demand ผมชอบ feeling แบบนี้นะครับโอเคนะครับส่วนตัวที่4ครับก็เป็นตัวที่ใครพูดถึงอยู่เมื่อกี้เนาะก็ตัว Life พหลนะครับ Life พหล ชื่อมันชื่ออะไรนะ Life พหลลาดพร้าวนะครับเป็นการต่อเนื่องจากเฟสเป็นเฟสที่เท่าไหร่แล้วเฟสที่3นะครับของตระกูล Life บนเส้นลาดพร้าวเนาะ จุดเด่นผมว่า วันนี้เรายังไม่เห็นข้างใน detail นะครับผมว่าตอนนี้จุดเด่นมันนำมาด้วยราคาที่ถามว่า 140,000เกือบ 150,000 บาทเริ่มต้นเนี่ยสูงไหมสูงนะสูงเลยนะคือถ้า segment มาไม่เคลียร์ segment มาไม่ชัดแต่ว่าด้วยโครงการเนี้ย ผมว่าเงื่อนไขของการพัฒนาที่มีเรื่องของ JV มีเรื่องของสร้างเสร็จแล้วค่อยขายเนี่ยมันทำให้ต้นทุนมันเต็มที่อยู่แล้วนะครับราคามันเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็ต้องดูว่าเขาจะตีความระดับราคาที่เกิน 150,000 ขึ้นไปเนี้ยนะครับ average เกิน 150,000 ขึ้นไปเนี้ยกับ segment ประมาณไหนเพราะว่าถ้า segment มันลงตัวทุกอย่างมันใช่แล้วมันไม่เฟ้อเกินไปอย่าลืมนะ AP เขาออกแบบส่วนกลางสวยนะAP เขาออกแบบส่วนกลางสวยแล้วก็ถ้าเขาเข้าใจอะไรบางอย่างถูกต้องเขาวาง segment ถูกต้องก็ถือว่าเป็นตัวที่ชนกับ The Crest ได้เลยนะแต่ถ้าพีถามว่าเมื่อกี้มีพีถามเหมือนกันว่าถ้าราคานี้ไปชนกับ The Crest ที่เป็นวิวหลังคา ผมว่าคนอาจจะเลือกตัวนี้มากกว่า The Crest นะเพราะวิวหลังคามันก็บาดใจวิวหลังคามันอาจจะไม่ใช่คุยขายที่ราคา 140,000 หรือเปล่านะครับ 140,000 150,000 ผมว่าไม่ใช่ราคาที่จะทำให้ใครเกิดการ demand เกิดการตอบรับกับวิวแบบนั้นนะครับผมว่าก็เป็นเกมที่ AP โยนราคามาเป็นตัวตั้งแต่จบแล้วราคาจะเป็นราคานี้หรือเปล่า อันนั้นต่างหากคำถามนะครับผมว่าวันนี้เขาวางไปอย่างเงี้ยไม่เสียอะไรเพราะยังไม่เปิดให้ใครเข้าไปดู <laughs> เขายังไม่เปิดให้ดูแล้วเขาวางแบบนี้มันทำให้เกิดคนอยากซื้อวาเล่ไงคนอยากซื้อตัวเฟส2ของเขาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาโยนหินถามทางราคาก่อนแต่ถึงเวลาจริงผมว่ามันมีการปรับ AP ไม่ได้โยนราคาแบบเนี้ยตามที่ผมเข้าใจนะหรือเวลาการขายหลังบ้านจริงๆก็อาจจะมีราคาที่มันมีการหย่อนมีการปรับมีการเปลี่ยนกว่านี้นะครับแต่ถ้าถามว่า149เห็นแค่นี้ อย่าเพิ่งไปวัดผมรู้สึกว่ามันหนทางมันยังอีกพอสมควรนะครับหนทางมันยังพอสมควรแต่ถามว่าด้วยการต่อเนื่องของการต่อยอดมาจากเฟส1เฟส2ทำเลตรงนี้นะครับความน่าสนใจมีไหมปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะครับคนที่อยู่ทำเลแถวนั้นก็คุยกับผมอยู่บ่อยๆว่าโอ๊ยพี่ตัวนี้คือตัวที่หนูรอตัวที่ฉันรออะไรอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นได้และ AP ก็อย่าลืม ตึกเสร็จทีไรเนี่ยถ้า AP ยังขายไม่ได้เลยเนี่ยตึกเสร็จออกมาอลังการทุกตัวนะครับตึกเสร็จออกมาอลังการทุกตัวเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราบอกกันว่าตึกเสร็จออกมาแล้วอลังการเนี่ยส่วนใหญ่ก็AP อาจจะขายได้ประมาณสัก 50% หรือ 50% เขาต้องมาลุ้นขายตอนตึกเสร็จโอ้โหอลังการทุกตัวถูกไหมดังนั้นไอ้นี่เหลือขาย 100% เข้าใจฟังดีๆนะไอ้นี่เหลือขาย 100% คือยังไม่ขายเลยเขาต้องทำดีอยู่แล้วนะครับแปลว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าบนความคาดหวังกับราคาประมาณนี้บนทำเลนี้ AP จะทำมาได้สุดแค่ไหนมันคือน่าสนใจตรงนั้นแหละ <laughs> มันคือความน่าสนใจตรงนั้นแหละนะครับโอเคนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพราะว่าผมมีรูปแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอื่นๆอีกนะครับ แต่ผมเอาตัวที่แบบมีรูปมาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับตัวนี้นะก็คือตัวchapter Chapter 1 All นะครับตรงรามอินทรานะครับทำไมพี่โวถึงเลือกตัวนี้มา เพราะจริงๆแล้วพี่โวดูแล้วในพอร์ตของพฤกษาทั้งหมดเนี่ย หลายหลายโครงการที่จะเปิดในปีนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นทำเลเก่าต่อเฟสมาทั้งนั้นเลยนะครับผมมองว่าถ้าให้ผมหยิบยกจากตัวหนึ่งของพฤกษาขึ้นมา ผมว่า Chapter All ตัวเนี้ย Chapter 1 All ตัวเนี้ยอยู่ทำเลที่มี demand มากๆนะเพราะตรงอยู่ใกล้กับลาดปลาเค้าเนาะก็คือเหมือนถ้าเราดึง demand จากฝั่งลาดปลาเค้าออกมาเนี่ยก็จะมารับเข้ากับตัวทำเลที่ตั้งโครงการพอดีบวกกับตัวรถไฟฟ้านะครับ ระดับราคาที่น้องๆไปถามมาเนี่ยวันนี้มันอยู่ average ประมาณสัก 90,000 กว่าบาทนะครับ 90,000 กว่าบาทบนทำเลตรงนั้นถือว่าไม่แพงนะบางตำแหน่งจะมี100,000อะนะถือว่าไม่แพงนะครับบนต้นทุนราคาในวันนี้กับการพัฒนาในวันนี้นะครับการเล่าเรื่องการใส่พื้นที่ส่วนกลางสเกลที่เยอะด้วยนะครับก็ถือว่าตาม step ของ Chapter 1 All นะครับ Chapter 1 All นะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันกลับมาสู่ basic นะครับแล้วก็ทำเลอย่างนี้ demand ถ้ามีการตอบรับที่ดีนะครับการใส่ส่วนกลางเพื่อมาตอบรับกับ demand แบบนี้ ถ้ามันไปต่อได้แล้วทางพฤกษาทำตลาดเพื่อเรียก demand จริงได้เยอะมากพอนะครับถ้าเขา forecast แล้วว่ามี demand มากพอขนาดนั้นบนทำเลเนี้ยแล้วเขาเลือกตัวนี้เป็นตัวแรกในการจะเปิดก็ถือว่าเป็นการเลือกที่ดูแหลมคมพอสมควรนะแหลมคมพอสมควรนะครับก็ที่เหลือก็คือแค่ว่าสุดท้ายแล้ว demand จะชอบ product แบบนี้ไหมหรือ demand ยังอยู่ที่อยู่อาศัยแบบแนวราบเหมือนเดิมอยู่นะครับสำหรับทำเลตรงนี้ก็สำหรับเช็ค real demand ใหม่ๆบนทำเลตรงนี้นะครับก็ถือว่าภาพรวมๆของภาพที่มีเนี่ยผมว่ามีอยู่ประมาณ 5 โครงการนี้ที่มีภาพอยู่ตอนนี้ที่เล่าออกมานะก็ถือว่าผมคัดมาให้ของปีนี้ทั้งปีนะครับแต่ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดนะครับผมยังมีอีก3 developer แล้วกันใช้คำนี้ได้ไหมอ่ะได้นะครับให้อีก3 developer แล้วกันนะ สำหรับ3 developer นี้มันจะไม่มีภาพประกอบนะครับแต่พอจะเห็นทรงของทำเล เห็นทิศทางของทำเลพอสมควร เห็นทิศทางของการพัฒนาพอสมควรนะครับอันดับแรกนะครับ อาจจะมาปลายปีหน่อยนะครับ อาจจะมาประมาณ Q4 คืออนันดานะครับอนันดาตัวโปรเจกต์ที่เป็น IDEO พหลสะพานควายนะครับที่เขาจะเล่าตัว ไฮบริดห้องไฮบริดอะไรที่ดีไซน์ใหม่อะไรของเขาอะนะครับบนการ revise แปลงที่ดินเก่ากลับมาพัฒนา ความน่าสนใจคือตรงนี้มี demand สู้ของดี สู้ราคาสู้ sizing pack แต่การพัฒนาที่มันเคยเปิดมาแล้ว แล้วมันกลับขึ้นมาล้างเข้ามาใหม่ มา rebrand ใหม่ มา re ปรับงานดีไซน์ใหม่ ดูว่าเขาจะปรับดีไซน์ออกมาแล้วมันตรงจริต demand มากไหมตรงจริต demand หรือเปล่านะครับและได้รับการตอบรับของ real demand หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ราคาตรงนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าจะขายแต่นักลงทุน มันก็พอเป็นไปได้แหละ แต่วันนี้นักลงทุนตอนนั้นน่ะถึงลากถึง Q4 เนี่ยผมไม่แน่ใจว่านักลงทุนยังจะเหลืออยู่สักเท่าไหร่นะครับนักลงทุนจะเหลืออยู่สักเท่าไหร่หรือนักลงทุนจะสู้ราคาแพ็คบนทำเลตรงนั้นได้หมดหรือเปล่า ดังนั้นผมรู้สึกว่าถ้า อยากให้ทางอนันดาหรือทางทีมที่ดูแลตัวโครงการนี้ถ้าทำตลาดดีๆ และทำตลาดเรียก real demand ดีๆ แล้วให้ real demand มารับกับ product ช่วงหนึ่งเนี่ยให้ได้ปริมาณสัก 30-40%ผมว่าระยะยาวมันจะไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าโฟกัสแต่นักลงทุนแล้วปาดหน้าเค้กไปปุ๊บแล้วจบตายเลยนิ่งเลยเนี่ยผมว่ามันเกมยาว ถ้าเกมยาวแบบนี้ก็น่าห่วงนะครับ แต่ด้วยต้นทุนหลายๆอย่างด้วยการที่ต้องมาปรับบนพื้นฐานของต้นทุนเดิมที่ตัวเองเคยมีที่มันก็ราคาสูงอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเปิดมาก็ราคาก็สูงถูกไหมดังนั้นผมว่าก็ปรับอะไรไม่ได้เยอะนะครับ ก็ดูที่ความแหลมคมแล้วแหละในการเลือกที่จะออกแบบตัว layout ห้อง ซึ่งอันนั้นแหละคือที่ผมอยากเห็นนะครับ อันนั้นแหละคือที่ผมอยากเห็น ดังนั้น demand มีอยู่แล้วความต้องการมีอยู่แล้ว แล้วผมก็บอกใครหลาย ๆ คนว่าโครงการนี้คือหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจนะครับ ก็ฝั่งของอนันดาผมก็ส่งตัว IDO พหลนะครับสะพานควายเข้าประกวดแล้วกันนะครับ ส่วนของแสนสิริ แสนสิริปีนี้เหรอ ผมให้ 2 ตัวแล้วกันนะครับแสนสิริปีนี้ผมรู้สึกว่าโครงการที่ผมรู้สึกสนใจนะไม่ใช่โครงการในตระกูล budget นู่นนี่นั่นออกต่างจังหวัดอะไรนี้ผมเฉยๆนะเพราะว่าแถวนั้นทำเลเหล่านั้น ผมรู้สึกว่าแสนสิริก็ based on ไม่มีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับแล้วการเอาแบรนด์แสนสิริไปแปะมันก็ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ความ challenge ของแสนสิริ ของปีนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเปิดได้ทั้งสองโครงการหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่า 2 โครงการที่น่าสนใจของแสนสิริในปีนี้นะครับก็คือโครงการตรงราชเทวีกับโครงการตรงเส้นอารีนะครับตรงทำเลอารีนะครับสองทำเลนี้ผมว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าแสนสิริต้องพัฒนาเป็น luxury นะครับแล้วเขาก็สื่อสารผ่านภาพรวมๆว่ามันเป็น new luxury ของแสนสิรินะครับซึ่ง new luxury ของแสนสิรินั่นแหละสิ่งที่อยากเห็นว่าอะไรคือ new luxury ของแสนสิรินะครับแสนสิริทำเลเหล่านี้ไม่ใช่ทำเลที่จะทำราคาถูกอยู่แล้ว มันต้อง luxury อยู่แล้วแต่ luxury แบบไหนล่ะที่จะ ตอบโจทย์การซื้อของคุณ ตอบโจทย์ ความสมเหตุสมผลของราคา ตอบโจทย์ demand ไอ้สิ่งเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเท่าไหร่หรอกนะเออมันไม่ง่ายเลยนะเออเพราะว่าทำเลเหล่านี้ทั้งสองทำเลนี้ฟังดีๆ มันไม่ได้สร้าง story ได้แบบสุขุมวิทนะ มันเป็น story แบบที่เรารู้อยู่แหละว่ามันจะมีความด้อยกว่าอยู่แล้ว มันต้องทำเพื่อ touch demand ทำเพื่อตอบโจทย์ demand นะครับ สมัยก่อนจำได้ไหมแสนสิริเปิดตัวโมนูเมนต์นะครับ ตัวโมนูเมนต์ตัว โมนูเมนต์ตรง สนามเป้าเหรอใช่ปะเขาใช้โมนูเมนต์สนามเป้าปะเออถ้าตรงนั้นแหละนะครับกับถ้าเทียบกันระหว่างโมนูเมนต์สนามเป้ากับโมนูเมนต์ตรงทองหล่อเนี่ยโมนูเมนต์ทองหล่อเนี่ยเขาจริตแสนสิริมากกว่าเยอะเลยนะเขาจริตเข้าปากวิธีการเล่าวิธีการ present อะไรเงี้ยมันไปง่ายมากเลยนะครับแต่พอสนามเป้าเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรนะมันไม่ง่ายนะเออมันไม่ง่ายนะครับก็ถือว่าเป็น2โครง2ทำเลนะครับ2โครงการที่ผมจับตามองนะครับสำหรับแสนสิริเนาะอ่ะส่วนตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีน้องแฟนเพจทำการบ้านมาเป็นโครงการนี้ด้วยแหละนะครับแล้วก็ใน INSO Class เนาะน้องแฟนเพจทำโครงการมาเป็นทำเลตรงนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าทำเลตรงนี้มีศักยภาพพอประมาณนะครับมีศักยภาพพอประมาณ แล้วก็มีความต้องการการอยู่อาศัยบนทำเลนี้อยู่พอสมควรมี demand ที่ต้องการการอยู่อาศัยบนทำเลนี้อยู่พอสมควรนะครับนั่นคือโครงการ Chamber รัชดาพระราม 9นะครับของทาง SC Asset นะครับน่าจะเป็น Chamber เนาะเพราะว่าหน้าโครงการน้องมันก่อนมีคนเอารูปมาให้ดูมันก็ขึ้นชื่อว่า Chamber นะ แต่ความน่าสนใจก็คือว่าChamber 9 ตึกนะครับ9ตึกกับ 1,600 ยูนิตเนี่ย1,600 กว่ายูนิตเนี่ยถือว่าไม่ง่ายนะแปลว่าอะไรแปลว่าทำเลเหล่านี้ ถ้าเรียกฝั่งของนักลงทุนเพื่อให้ช่วยในการบริโภค ผมว่า ไม่ง่ายเลยอ่ะที่นักลงทุนจะมาเก็บให้มันหมดอ่ะเพราะว่าด้วยความเป็น SC Asset เองด้วยความเป็นการทำพัฒนา Product ของทาง SC Asset เองราคาเขาไม่ได้หย่อนลงมาแตะเรียกนักลงทุนอยู่แล้วพอเขาไม่เอาทำราคามาแตะเรียกนักลงทุนมากนักอยู่แล้วเนี่ยประกอบกับภาวะของไม่รู้รูปแบบการพัฒนาอีกนะครับซึ่งถ้ามันแพ็คมันตุ๋ยเกินไปผมว่านักลงทุนไม่เข้าแปลว่าเขาต้องเรียก real demand pure ๆและ real demand pure ๆตรงเส้นพระราม 9ทุกคนรู้ใครก็รู้นะครับว่า real demand ฝั่งพระราม 9เนี่ยน่าจะ เลือกโฟกัสไปทำเลอย่างตัวแยกพระราม 9 มากกว่านะครับทำเลที่มีไลฟ์สไตล์ทำเลที่มีการตอบโจทย์อะไรมากกว่าเพราะทำเลฝั่งนี้มันคือการคุ้มค่าของราคาดังนั้นมันคือความรู้สึกที่ต้องเล่นกับ demand กับความคุ้มค่าของราคา โดยที่นักลงทุนมาเป็นองค์ประกอบได้ไหมเป็นองค์ประกอบได้ตลาด speculator เข้ามาได้ไหมพอทำได้แหละแต่มันทั้งหมดไม่ได้เพราะจำนวนยูนิตมันเยอะมากๆนะครับถ้าเขาพัฒนาในจำนวนยูนิตระดับราคานี้จริงๆพัฒนาจำนวนยูนิตจำนวนนี้จริงๆนะ 1,600 ยูนิตเนี่ยคุณคิดว่านักลงทุนจะเข้าหมดได้ไงถูกปะมันต้องโฟกัส real demand ล้วนๆและ real demand ที่กำลังจ่ายในเส้นพระราม 9อ่ะมันมีเยอะมากน้อยขนาดไหนที่จะยอมเลือกขยับมาอยู่ทำเลตรงนี้นะครับผมว่ามันท้าทายตลาดมากๆเลยนะแล้วก็ทั้งที่เรามองเห็นแหละว่าโอกาสมันมีนะครับทำเลมันมี demand แหละนะครับทำเลมันมีกลุ่ม ชาวต่างชาติมีอะไรหลายอย่างที่มันรับได้ง่ายนะแต่ด้วยสเกลที่มันเยอะนะครับด้วยสเกลที่มันเยอะแล้วรูปแบบการพัฒนาที่มันต้องคมจริงๆที่มันต้องเน้นกับ demand จริงๆผมว่าก็ถือว่าเป็น หนึ่งในโครงการที่น่าสนใจของปีนี้ครับ ทั้งหมดที่ผมเลือกมาทั้งหมดวันนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 โครงการกระจายอยู่ทำเลแตกต่างกันมีหลากหลาย segment ให้คุณได้เลือกนะแล้วแต่คุณนะว่าคุณจะชอบโครงการไหนโฟกัสโครงการไหนเป็นพิเศษหรือมองทำเลไหนเป็นพิเศษนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าทั้ง8โครงการนี้นะครับไม่ใช่บอกว่าทั้งปีนี้มีแค่8โครงการนี้น่าสนใจนะครับผมแค่บอกว่า8โครงการนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามองในเชิงของ demand มันพอเห็นโอกาสในการที่จะจับหา demand ในแต่ละทำเลได้และแต่ทำเลมี demand ที่ต้องการที่อยู่อาศัยบนความต้องการในระดับ segment ประมาณนี้นะครับผมเลยเลือกมา8โครงการนะครับ8โครงการกับ8 developer ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียสำหรับปีนี้เนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่ผมเตรียมมานะครับ